โอเคครับ เรามาแนะนำแอปฟรีหนึ่งแอปที่สามารถทำเงินให้เราได้นะครับผม บอกไว้ก่อนว่าแอปนี้ผมถอนมาแล้วเนาะ นี่เดี๋ยวผมจะเปิดประวัติให้ดูนะครับ แอปนี้สามารถถอนสูงสุดได้ถึง หนึ่งพัน บาทเลยนะ เดี๋ยวเปิดประวัติให้ดูนี่ ผมถอนมา หก บาทกับ หนึ่ง บาทนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิ้งก์ไว้ ใต้ คอมเมนต์กับ ใต้คลิปนะครับผมแล้วกันนะสำหรับใครที่อยากได้ ถ้าใครกดลิงก์ผมมามันจะได้ หก บาทเลยนะครับผม นี่นะสำหรับแอปนี้มันจะให้ทำอะไรบ้างนะ มันจะมีกิจกรรมให้ทำนะ อันนี้ผมทำไปค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับ มันก็เลยแบบโล่งๆนะ เออผมถอนไปเยอะแล้วนะ มันก็เลยแบบโล่งๆนะครับผม ส่วนกิจกรรมส่วนมากมันจะให้เล่นเกมพวกนี้นะครับผม นี่เห็นเห็นเออเล่นเกมรับเหรียญข้างบนไหม แค่เราใส่สายไปนะครับ เราห้ามหยุดนะ ถ้าหยุดไอตัวนั้นมันจะหยุดนะขอดูนะ เราต้องให้มันหมุนให้ครบนะครับผม สามารถปล่อยไว้ได้นะ เนี่ย ใครก็ตั้ง บอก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 กันนะ ตั้ง auto click แล้วก็ปล่อยมันหมุนได้นะ เนี่ยดูนะ เห็นปะเราเราไม่หยุดมันไม่ มันไม่หมุนเลยเห็นปะถ้าเราขยับมันถึงจะจะหมุนนะ นี่เห็นปะ เห็นปะเนี่ยเราปล่อยหนึ่งแล้วก็ขยับนะ ถ้ามันหยุดหมุนเราต้องปล่อยแป๊บนึงเราต้องขยับนะ สามารถตั้ง auto click ได้นะครับผมบอกเลย ปล่อย แล้วก็ขยับนะ นี่เป็นไง เนี่ยแค่ทำไปประมาณนี้นะครับผม ใครว่างๆมาทำนะ นี่เห็นไหมแล้วก็บวกละ ยี่สิบสามบาทนะครับ นี่เข้าเลยนะ ปิ้งเข้ามาละ แล้วมันก็จะมี เล่นเอ่อรับรายได้จากการดูโฆษณานะครับผม แล้วก็มีเล่นเกมนะ แล้วก็เชิญเพื่อนนะครับผม ใครที่อยาก ใครที่อยากได้ไปเยอะๆนะครับผมก็มาเล่นมินิเกมก็ได้นะครับผม มันจะมีให้เล่นหลากหลายเกมเลยนะ เนี่ยเห็นปะมันจะมี ล็อกอิน แล้วก็มี กงล้ออะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เป็นติดตั้งแอปนะ นี่เห็นปะ มันก็จะมี rate ให้ดูนะครับผมเนี่ย ถ้าเราติดตั้งแอปนี้มาแล้วเราจะได้กี่เหรียญกี่เหรียญนะ นี่ เนี่ย เห็นปะ แล้วก็ต้องมาดูนะว่าแอปไหนคุ้มที่สุดเนาะ มันจะมีมีอยู่สามอย่าง มีดูวิดีโอ ติดตั้งแอป เล่นเกมประมาณนี้เนาะ แล้วก็เชิญเพื่อนนะ สี่ สี่อย่างนะครับผม แค่นี้แอปนี้ก็สามารถถอนได้ละ นี่ผมถอนมาแล้วเห็นไหมนี่ และเข้าโคตรไวนะครับ ประมาณสองนาทีเข้าเลยนะครับผม ใครสนใจแอปนี้ลิงก์โหลดใต้คอมเมนต์นะครับผม ไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้า มาแนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับผม